หนูหนูหนมาน,นี่กินอะไรไหมหนูไม่มีทาค่ะไปนั่งก่อนเลยไปนั่งก่อนเลยเดี๋ยวป้าทำให้กินทำไมป้าใจดีจังอะคะโอ้ยใจดงใจดีอะไรกันไ้แค่ข้าวจานเดียวป้าจะบอกให้นะ มีคนคนหนึงอะใจดียิ่งกว่าป้าอีกพอยเที่ยงแล้วตื่นได้แล้วลูกถึงแม้เขาจะจูจจ้จี้จุกจิกไปกินข้าวไม่ดูแลตัวเองเรื่องมากแม่ไปก่อนนะนม่ถูกใจเราสักอย่างทำไมแม่โทรไปไม่ติดอ่ะพอยก็รีบกลับมาแล้วนี่ไงป่านนี้นี่คือรีบใช่ไหมพอยก็กลับป่าบว ข้าวผัดไก่ไข่เจียวไม่ใส่หัวหอมป้าดูได้ยังไงะครับว่าหนูชอบอันนี้พนะคะเคยเห็นเด็กผุ้งคนนี้ไหมคะไม่เคยเห็นนะถ้าเจอเด็กคนนี้ ทางติดตัวฝากช่วยเอาข้าวให้เขากินด้วยคนที่บอกป้าก็คือคนที่อยากให้หนูอ่ะกลับบ้านมากที่สุดตรงนี้ลูษษกสาวกำลังจะสอบเยอยากให้แกกินของดีดี